สวัสดีครับ ที่ท่านมองเห็นก็คือ โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าลอยฟ้านะครับ บรรยากาศที่ถ่ายในตอนกลางคืนนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือถนนแจ้งวัฒนะนะครับ สะพานลอยที่ผมยืนอยู่ก็คือสะพานลอยที่เดินข้ามไปยัง Big C Extra นะครับ ใกล้ๆ Big C Extra ก็จะมี Home Pro นะครับ ถนนแจ้งวัฒนะในยามค่ำคืนนะครับ สภาพการจราจร รถหนาแน่นมากเลยครับ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางที่มุ่งไปยังปากเกร็ดนะครับ เส้นทางนี้ที่มุ่งไปก็คือ มุ่งไปยังหลักสี่นะครับ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ